ให้เธอวางเอามือเธอมาฉันจะพาเธอไปแค่เปิดใจเธอก็จะเห็นทุกๆอย่าง โลกใบเดิมจะเป็นดาวเหมือนที่หวัง
อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ว่านะครับ
เพียงเธออย่าหยุดที่จะฝัน
ปีนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสองพันยี่สิบสอง
ก้าวเดินไป
เขาบอกว่าเป็น Year of the Tiger เป็นปีของเสือ เสือนะครับพอเป็นปีของเสือนะคือปีขาลนี่แหละนะครับ ในสุภาษิตคำพังเพยในสำนวนไทยเนี่ยพูดพูดเกี่ยวกับเสือไว้เยอะแยะมากมายนะมีคำพังเพยเขาบอกว่าถ้าเป็นเสือกระดาษ เสือกระดาษมันคืออะไรฮะ เสือกระดาษคือคนที่พยายามนะแสดงตัวตนว่า ฉันชิวๆฉันหลั่นล้าแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลย บางคนบอกว่าศักยภาพมันมีเยอะแยะมากมาย แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับ อยู่ด้วยความหลอกลวงนะครับโลกทุกวันนี้จริงๆนะฮะเราอาจจะเจอคนพวกนี้เยอะแยะ เจอธุรกิจแบบนี้เยอะแยะ แต่ไม่ใช่เอ็มซาแน่นอนนะครับ เราเป็นคนหนึ่งที่อาจจะในอดีตนะฮะเขาอาจจะมองว่าเราไม่มีอะไรบอกมีไกด์หรอกนะคือเป็นคนที่ชีวิตอยู่ไปวันๆเป็นเสือกระดาษนะคือกลวง แต่วันนี้หารู้ไหมจากการที่เรามาเรียนรู้ จากการที่เรามาเจอธุรกิจเอ็มซาเนี่ยจริงๆเรามีองค์ความรู้ เรามีเครื่องมือดีๆ เรามีสินค้าดีๆ ของบริษัทเอ็มซาและเราก็รู้ทั้งหมดว่ามันอยู่เต็มเปี่ยมในความรู้ความสามารถของเรา จริงๆเราคือเสือซ่อนเล็บ เพียงแต่ว่าเราจะเอาสิ่งที่เรามีเนี่ยออกมาใช้เมื่อไหร่แค่นั้นเองนะวันนี้ในรอบเรียนรู้วันเนี้ยเรารู้แล้วว่าเราเป็นเสือรู้ เสือรู้คือเรารู้แล้วว่าอนาคตที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้าในยุค New Normal ในยุค Next Normal อีกไม่กี่ปีที่จะมาถึงเนี่ยโลกมันเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง แต่เรามีองค์กรธุรกิจ เรามีบริษัทเอ็มตาที่จะทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ ในอนาคตเราจะไม่กลายเป็นเสือหิวอย่างแน่นอน และที่สำคัญที่สุดในธุรกิจเอ็มตาก็จะไม่ทำให้เราเป็นเสือหิวในการที่จะออกไปไม่ต้องเลือกดูหน้าผู้คน เราเพียงแต่ว่าคำนึงถึงแต่ผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวไปหลอกลวงผู้คนอย่างเงี้ยไม่ใช่เราแน่นอนในฐานะผู้นำที่ชาญฉลาดที่เกิดจากธุรกิจเอ็มสตาร์นะครับ ทุกวันนี้ในโลกที่เราเผชิญอยู่นะครับ ในวันข้างหน้าที่เราจะเจอด้วยนะครับ แน่นอนครับ เราเจอเสือหิวเยอะแยะมากมายแน่นอน แต่บางทีถ้าเราอะไม่เปิดโอกาสให้ผู้คน ไม่พาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ ตัวเราเองรวมถึงคนที่เรารัก อาจจะเจอปรากฏการณ์ที่เรียกว่าหนีเสือปะจระเข้ก็เป็นได้ มันมีสถานการณ์ที่ ซ้ำเติมเราทำให้เรารู้สึกว่าเราได้รับความเดือดร้อนอยู่แล้วแต่บังเอิญจากการที่เราอาจจะรู้ไม่เท่าทันจากการที่เราไม่ได้อยู่ในสังคมดีๆเราอาจจะเจอคนที่เป็นเสือหิวมาทำให้เรากลายเป็นว่าซ้ำเติมความเดือดร้อนของเราและคนที่เรารักมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำเราอาจจะไปเจอคนหนึ่งที่เขาคิดว่าธุรกิจแบบนี้นะครับไม่ต้องคำนึงถึงอะไรมากเพียงแต่นะเอาผลประโยชน์เข้าล่อโดยที่ไม่ต้องไปคิดถึงนะเรื่องคุณธรรมเรื่องของจริยธรรมแต่ไม่ใช่ที่เอ็มซา ในธุรกิจเอ็มซาไม่มีนะที่บอกว่าการที่ไปชวนคนมาป๊อปอะแล้วจะกลายเป็นเสือนอนกินไม่ใช่ครับ ผู้นำในธุรกิจเอ็มซาทุกคนคาดหวังที่จะพาใครก็แล้วแต่ที่มีความปรารถนาที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิต เขาพร้อมที่จะรับผิดชอบคนทุกคนในธุรกิจนี้ไม่มีคำว่าเสือนอนกินนะครับในธุรกิจนี้ไม่มีคำว่าหน้าเนื้อใจเสือ ที่บางทีในโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะเราจะอาจจะไปเจอคนเหล่านี้ และที่สำคัญที่สุดคนที่เป็นหน้าเนื้อใจเสือทั้งหลายแหล่ที่เราเจอนะ เขา ไม่อาจที่จะเจอกับคำว่า ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนได้อย่างแน่นอนและในที่สุดเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาหยิ่งผยองว่าเป็นเสือนะฮะที่มีกรงเล็บที่มีเขี้ยวเล็บที่แหลมคมแต่วันหนึ่งเขาจะกลายเป็นเสือสิ้นลายก็เป็นได้ แต่ในธุรกิจตาไม่ใช่อย่างแน่นอน อยากจะบอกกับทุกคนว่าวันนี้นะฮะในรอบวันนี้ฝากทิ้งท้ายไว้ว่าขอให้ปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่ขอให้เราใจดีสู้เสือเราจะเป็นเสือที่ไว้ลายเราจะพบกันที่นะความสำเร็จกับทุกๆประเทศทุกๆทริปที่เอ็มตาจัดขึ้นแล้วเราจะกลายเป็นมนุษย์เงินแสนในธุรกิจเอ็มตาได้อย่างแน่นอนที่สำคัญครับคือขอให้ในปีเสือปีนี้เป็นปีที่ทุกคนเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง และเป็นคนที่มีความคิดอันชาญฉลาดที่จะต่อสู้กับสิ่งเลวร้ายสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่เราต้องเผชิญในชีวิตปีและปีที่แล้วทั้งปีเรายังผ่านมาได้ปีนี้มันคือปีที่เราจะโชว์ตัวเองโชว์ศักยภาพของตัวเองว่าเราจะเป็นเสือติดปีกและจะเอาชนะทุกอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงได้อย่างแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะเครื่องมือเอ็มสตาร์นะครับ มีคำพูดอยู่แล้วว่า where happiness come to ความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่เอ็มสตาร์นะครับ